สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนด้วยนะคะทุกคน วันนี้เรามาอยู่กับช่อง I win crow นั่นเอง คือวันนี้เราจะมาทำคลิปแนะนำตัวกัน หลายๆคนก็อาจจะรู้จักอยากรู้จักผมว่าเออผม ผมคือใคร มาจากไหน ไหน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  ไหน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 อ๋อรู้เลยเลยแฟนติ่งใคร ไม่ ติ่งชอบวงอะไร วันนี้เนี่ยหลายๆคนก็อาจจะรู้น่าจะอาจจะรู้จักผม แน่เลย อ่ะเรามาแนะนำตัวกันเลย หลายๆคนอาจจะเข้าใจว่าผมชื่อว่าวิน ชื่อว่าวินธรรมดา แต่ไม่ใช่ ใช่ผมชื่อวินแต่ ไม่ใช่ ผมชื่อว่านาวิน แต่แต่เขียนย่อเป็นวิน ที่จริงผมอ่ะ ที่จริงเพื่อนอ่ะไม่ได้เรียกผมว่าวิน เรียกว่านา น้องนาแต่เดี๋ยวไม่มีว่าน้องวินไม่มี แต่ย่าเรียกว่าวินเนาะ มาแนะนำกันเลย ผมชื่อว่านาวินเด็กชายพัชรพลปิลวาสอายุ เก้าขวบ เกิดวันที่ วันที่ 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 สิบ มีนาคม สองห้าห้าเจ็ด ถึงปี สองพันสิบสี่ นั่นเอง ฮะ คือบ้านผมเนี่ยอยู่ที่ ผมเป็นเด็กภาคใต้ เป็น เป็นเด็กใต้นะทุกคนเราเป็นเด็กใต้ ผมเป็นเด็กภาคใต้นั่นเองผมอยู่สุราษฎร์ธานี อืม ใช่ ผมเรียนอยู่ที่โรงเรียนวัดบางกับยานนะอยู่ที่สินเจริญ แต่บ้านผมอยู่อีปาน อยู่คนละตำบลเลยทุกคนเร็ว ขับรถอ่ะ เชื่อปะ ไปมาเนี่ย ประมาณยี่เกือบยี่สิบกิโล เกือบยี่สิบ เกือบยี่สิบกิโลเมตร ใช่ทุกคนคือเกือบพูดไม่ผิดนะ ทุกคนฟังไม่ผิด ไม่มีใครฟังผิด ไม่มีใครฟังผิด เกือบยี่สิบกิโลเมตร อืมแล้วโรงเรียนนั้นคือเด็กอยู่น้อย มันมีเหตุผลที่ต้องผมต้องอยู่โรงเรียนนะ เราได้เกือบได้เข้าโรงเรียนที่สุราษฎร์ในในเมืองอ่ะ แต่ผมเป็นโรคฮีโมฟีเลีย ก็คือโรคก็คือโรคเลือด ก็คือเรียกสั้นๆก็คือ โรคเลือดออกง่ายแล้วก็หยุดยาก อืม ก็คือผมเป็นตลอดชีวิต ก็แอบเสียใจเหมือนกันทุกคน คนซึ่ง ผมก็ต้องอยู่โรงเรียนน้อยเพราะว่าหมอบอก <gasps> ไม่เตะ ผมเป็นโรคซึ่งโรคนี้หมอแนะนำว่าให้อยู่โรงเรียนแบบเด็กน้อยๆใช่แล้ว อืมผม ผมผมก็อยู่โรงเรียนนั่นแหละ มาจนถึงตอนนี้แหละผมอยู่มาประมาณสี่ปีแล้ว เอาแบบนี้ ซึ่งผมเนี่ย หลายๆคนอาจจะเห็นไอ้คลิปที่กินแอปเปิลนั้นปะ อ่าซึ่งเด็กคนนั้นก็คือน้องของผมเองซึ่งอยากรู้ไหมว่าแอปเปิลนั้นอะมันเป็นยังไง รสชาติคือมันแบบ แย่มากเลยนะแต่มันไม่ไม่ได้แย่มันอร่อยแต่มันกินยาก เอออร่อยแต่กินยากใช่ มันกินยากนะทุกคนเอาตามตรงคือมันกินยากมากไอแอปเปิลนั้นนะก็คือนี่คือถ่ายคลิปหลังจากกินแอปเปิลนะเดี๋ยวเอาลงอีกประมาณสองวันก็คือวันที่ยี่สิบเจ็ดเดี๋ยวเอาลง ดูกันด้วยนะลงตอนเจ็ดโมงเช้า อ้าวบอกเวลาลงคลิปก่อนดีกว่าเนาะ เวลาลงคลิปเนี่ยจันทร์ถึงศุกร์จะลงตอน เจ็ดโมงเช้าวันเสาร์ลงตอน เอ่อลงตอนสี่สี่โมงเย็นวันเสาร์ส่วนวันอาทิตย์จะลงตอนสิบโมงเช้าอืม วันอาทิตย์ที่จะลงตอนสิบโมงเช้านั่นเองแต่ บางวันก็อาจจะไม่ได้ลงนะบางวันอ่ะใช่แล้วอาจจะไม่ได้ลง ว่าอาจจะ มีอะไรมีพวกต้องทำการบ้านอะไรแล้วไม่มีเวลาทำบางทีก็อาจจะ ไม่มีเวลาทำคลิปหรือไม่มีคอนเทนต์อะไรเนาะก็ นั่นเอง ซึ่ง ผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบวง ผมเป็นผมเป็นติ่งเกาหลีใครถ้าจะส่งของขวัญมาให้ให้อะเป็นพวกวงเอา วง วงเคป๊อปนะผมชอบวงนี้ เพลงเพลง Flower อะ ผมชอบ Blackpink นั่นเองแต่ เป็นเป็นของ เป็นเมนของสมาชิกที่เป็นคนไทย เออที่เป็นคนบุรีรัมย์เออน่าจะรู้แล้วแล้วก็คือ ลิซ่าผมเป็นเมนลิซ่าทุกคน ถ้าส่ง ผมชอบผมเป็นเมนทุกคนนั่นแหละชอบทุกคน ซึ่งทุกคนคือผมเป็นผมชอบวิชาประวัติศาสตร์นั่นเอง ผมชอบเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของประเทศ อังกฤษไม่ใช่ไทยไทยก็ชอบนั่นแหละแต่ชอบอังกฤษเพราะว่ามันดูแบบเออมันดูแบบ ว้าวน่าตื่นตาตื่นใจมากแก มันน่าแบบตื่นตาตื่นใจจริงนะทุกคน ใช่มันน่าตื่นตาตื่นตื่นใจมากมากเกี่ยวกับ อะไรแบบเนี้ย ผมเนี่ยคือผมเนี่ย อายุเก้าขวบใช่ไหม แล้วเนี่ยคือคือมีคนทักมาเยอะบางคนเขาก็จะบอกว่าเออผมเป็นลูกครึ่งหรือเปล่าแต่ผมไม่ใช่ลูกลูกครึ่งนะ ผมเป็นคนไทยแท้นะจ๊ะเป็นคนไทยแท้ไม่ใช่ ลูกครึ่งเป็นคนไทยแท้อ่าอ้าวทำไมหน้าสีน้ำเงินปรากฏเข้า Google เข้าดีกว่าเออหน้าขาวปิด เอาหน้าหน้าดำหน้าน้ำเงินไม่หน้าขาวแล้ว เอาหน้าขาวเลย ดิน้ำเงินขาว คิดว่าผิวขาวปะ ขาวไหมขาวไหม คือผมขนเยอะมาก แต่ขนอะมันจะแบบเป็นราบแบบเป็นเบนๆนะ นี่ ใช่ทุกคน แต่ ผมเนี่ยเป็นคนที่แบบชอบอยู่คนเดียวแบบนี้นะเอาตามตรงไม่อยากให้ใครยุ่ง ใช่ นี่คือนิสัยเพราะว่าเป็นคนชอบอยู่คนเดียวแต่ถ้าตอนกลางคืนอยู่คนเดียวไม่ได้นะตอนกลางวันคืออยู่ได้ แต่กลัวตอนกลางคืนนะทุกคน ซึ่ง ผมเนี่ย ชอบอะไรผมชอบเอ้ยลืมบอกนะเลยผม คือผมเนี่ยเป็นคนชอบสีฟ้าแล้วก็ผมชอบกินทุกอย่างเลยที่มันอร่อยอะไรอร่อยคือกินได้ แต่แต่อะไรที่ไม่อร่อยอย่างเช่นพวกผักอะไม่ชอบกินไม่ค่อยกินผักเลยนะ เออแต่คิดว่ากินหน่อยดีกว่า เออใช่ทุกคนเพราะว่าผักกับมันมีประโยชน์ แต่แต่ตัวเองคือไม่กินเลยผักอ่ะ ใช่ ตัวเองคือไม่กินเนี่ยพวก ผักอ่ะคือไม่กินเลยแต่ เดี๋ยวคิดว่าจะเอากินบ้างจะกินบ้างดีกว่านะทุกคนเพราะมันน่าแบบเออจะดีประโยชน์ต่อร่างกาย อืม คำถามอีกต่อไปนั่นก็คือ อืมผมเป็นคนภาคใต้นะ บอกอย่าง ใช่แล้ว ว่าผมผมผมเป็นคนภาคใต้นะผมอยู่ สุ ราษฎร์ ใช่แล้วอันนี้บอกแล้วน่าจะบอกแล้วเนาะ